วันที่ 22 เมษายน วันคุ้มครองโลก ขอเชิญชาวพุทธทั่วโลก มาร่วมรับพรจากคณะสงฆ์ทั่วโลก 222,222 รูป เวลา 2 ทุ่ม 2 นาที โดยเข้าร่วมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ทุกคนที่สนใจเข้าร่วมให้กดลิงก์ที่แนบมาเพิ่มเพื่อนในไลน์นี้ได้เลย อยู่ที่ไหนในโลกก็เข้าร่วมได้ 1. ไม่ต้องเดินทาง 2. ไม่เสียค่าใช้จ่าย 3. ไม่ติดโควิด เปลี่ยนชีวิตด้วยมหาสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ บุญใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลย เริ่มเวลา 2 ทุ่ม 2 นาที ชั่วโมงเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณและโลกได้ทั้งใบ ด้วยกระแสธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า